สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannอยู่ใน map Livetopia เช่นเคยทาง Livetopia เขาอัปเดตความลับนะคะในป่าสว่าง โอเค ไป เราหนีพี่คนนี้ดีกว่า ไป หนี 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 อ้าว หนี หนี พี่เขาชอบเล่นกีตาร์ให้เราฟัง ไม่เนาะ เราได้ยินจนเราเบื่อแล้วค่ะทุกคนช่วยทันด้วย โอ้ มาไวเกินเหตุ โอ้เขากดข้ามตรงนี้แน่ๆเลย เขามาไวเกินเหตุ เขามาไวเกินตา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวThannThannมาปราสาททำไมเนี่ย ThannThannว่าThannThannกดข้ามดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงสถานีนะคะThannThannว่าThannThannมาผิดแน่เลยอะ แอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรากดข้ามค่ะ แล้วก็มาที่สถานีป่าหมอกนะคะ แล้วก็หนีเขาไปเลยค่ะ ก็กดข้ามเลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรมากมายนะคะ เราก็รีบวิ่งเข้าไปค่ะ เราก็ต้อง นั่งรถคันนี้นะคะหรือว่าโอ้ไม่อย่าเขาจะ ร้องเพลงเขาจะเล่นกีตาร์ทั้งทางเลยไม่เหรอต้องรีบแล้วรีบรีบ รีบรีบเร่ง โอ้เขาลอยได้ โอ้เราจะลอยได้นี่แหละ เจอปั๊มน้ำมันนะคะ แต่น้ำมันเรายังไม่หมด เราก็เลยยังจะไม่ อะไรนะ ก็เลยยังจะอุ้ยเราเจอต้นไม้ล้มด้วยอ่ะ โอ้โอ้ เราเจอต้นไม้ล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเออเออแอะแอะ อึบอึบอึบ จึบจึบจึบ เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยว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 นี่คืออะไรก่อน บนเกาะเนี่ยคืออะไรก่อน เลยหินมาปุ๊บทำไงต่อรู้ไหมคะ ปุ๊บทำอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะเจอความลับเลยเอาเออเออ รู้เรื่องค่ะ รู้เรื่อง รู้เรื่อง ปิ้ว โอ้ เราว่าเรานั่งไปความลับดีกว่า แฮ่แฮ่แฮ่พี่เขาติ๊ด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 เข้ามา เข้ามาเราก็จะเจอแบบนี้ค่ะ อันนี้เรายังเข้าไม่ได้นะ มีเพียงไฟพิเศษเท่านั้นที่สามารถเผาอันนี้ได้เนาะ โอเค เราจะมาสอนนะคะ เราจะมาทำด้วยกันคือเราต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะ เขาจะไปฝั่งนู้นใช่ไหมคะ เราก็ต้อง กลับมาที่นี้นะคะ เราก็หยิบอันนี้มา เราก็ไป จุดไฟก่อน จุดไฟนะคะ แล้วเราก็เอามาจุดไฟฝั่งนี้ ปึ๊บ เสร็จปึ๊บ แล้วก็มา คลิกอันนี้ พอเขามาฝั่งนี้ปึ๊บ อ่ะเราก็จุดไฟอีกรอบ หยิบไฟมาไม่ใช่หยิบไฟ แล้วก็เอามาเผาค่ะ ปึ๊บ เผาเสร็จปึ๊บ คืออะไร กล่องของขวัญค่ะ เราก็จะได้ดาบมาอีก2อันนะคะ ว่าคุณคะอย่าเพิ่งบังค่ะ ฉันจะให้น้องๆดูไม่ได้ โอเค อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเดือน 5 นะคะ วันที่ 20 เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน เดือนนี้นะคะ วันที่ 20 อีก 14 วัน วันนี้อัดวันที่ 6 นะคะ โอเค อ่ะ เราจะได้ดาบอีก 2 อันใช่ไหม ดาบไฟ ปึ๊บ ฟิว ไม่ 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 โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนั้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้บังไปก่อน บ๊ายบาย